คณะวิทยาการจัดการ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง ธัญญาอุดม บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประภาพรสุรติการ ปวิตรานาควิเชียร ณรงค์ชัยชัยพรพัฒนพงศ์ ภาวินีจิตกูลสัมพันธ์ อาเครือนิรมานสกุลพงศ์ ธีรสาคำจันทร์ ภัทริดาบุญริน บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ณัฐนิชาจันทอง มาเรียมนาดี สิรินทิพย์จ้อยพุทธา รัตติยาโง่ บุญธิดาพุทธิพิบูลธรรม ธนาพรเกียรติบัวใหญ่ มาลิตาการกิจโอราน โสรยามาตลาด ณัฐพัฒน์ปิยพงษ์ไพบูลย์ ปริยนุชสอสูงเนิน พันธิลาพิมเก สุขนิสามานาดี อารีรัตน์หมายสุข สริตาวิทิตกุล สุชาวดีวงศวัสดิ์ สุดาพรสาศรีรัตน์ ณัฐพงษ์ใจทาน ทิวาทิตนูนาเหนือ ธนาพรนิพพานิช บุญทริกอุณาราช รุจิพรการุณ ยุลดาเกษตรทัศน์ นริศลาอุปชาบาล สาวิตรีเสรียุวราช ไอยาบุญฉิม อันนิกาพร พรสุวรรณ กัญชยาพรจิระสุวรรณ ลลิตาสิทธิวรชาติ กนกออน พันทอง ชัชนีปานสูงเนิน รังสินีสิริวรารักษ์ สศิธรบำรุงไทยชัยชาญ นนทพรภควนิต พลอยจินดาทัพพร กฤตนรินทร์วรจินดา เจษฎาทองอาสา ทวีทรัพย์เหลืองทอง ปัญชลีบุญทอง พรพวิทย์สิริวงชัย กนกวรรณนันทวงศ์ เบญจมาพรชูตารัตน์ อัจฉริยาภาลี กฤตยาเชยชัยภูมิ สิริรัตน์จันมา สุวิภาพินิจการวัฒนกุล ขวัญชัยชมสิริ ชุมพลภูลทรัพย์วัฒนา รรินโพพรหม สุวังคณาทรัพย์เย็น พรทิพย์อินทแพทย์ มลดีม่วงศรีเสียด ปณิสลาธาราศี สาวินีเพ็งธรรม ชนทิชาปัญญชาติ วีนัสสุภเสถียร สศิวิมลสายเชื้อ อรณีเถาโต กมลทิพย์รุตโถ สิริภพนิธิวัฒนศักดิ์ ชนิการลาภปรารถนา เนตรนภาวรชาติ เบญจมาศยศวิมลโสภา ชนิภาทิพพิมานชัย วนิดาบางอ่อน สโรชาชาวนันตกุล ณัฐการสายสะอาด ธนพลสิริชุมแสง อนันต์ฐานทองดี บริหารธุรกิจบัณฑิต กนกพรกุลศรี กนกพรพลสวัย กนกพันธ์ทับทิมแดง กนกระดาพรมศรีดา กนกวันกินนาล่า กนกวันทองขุนดำ กนกวันบุญมาศ กมลชนกคู่สกุลนิรันดร์ กมลชนกทวัชยกุล กมลชนกสังฆบุญญา กมลชนกแสนเหมทอง กมลธรรมพลธม กมลพรยั่งยืน กมลพันธ์อ้นไทยสงฆ์ กันนิกาดานขุนทศ กฤษสุวรรณมนตรีชูชีวะ กฤตนัยจันชมพู กฤตเมธจูตระกูลคีรี กัญญาณัฐวิวัฒนะ กัญญพัฒน์ขุนทอง กัญญพัฒน์ตรีชัยกุล กัญญวีแก้วศรีบุตร กันตพรสกุลพานิชพันธ์ กันตวัฒน์ศรีจันทร์ กันพิชาเสาสูง กิติชัยเนตร กิติยาการดา กิติยาวิซัพโพ กุราโคกศรีนอก กุลธิดาธรรมวิเศษ กุลพรทิติพงพันธ์ เกตแก้วนุ้ยห้วยแก้ว เกตรัตน์พิมพ์สอน คณิษฐาคงเจริญ ขวัญหทัยแก้วประทุม ขวัญอิสลาชูบุญ คเนศวรคำลอย คัทริยาธนศักดิ์กุลสิริ จรีพรวัฒนานนท์เสถียร จักรพงษ์ธงวิชัย จักรพลสุโภภาค จันทิมาเต็กจำลอง จาริยาพุทธมาศ จารุภาทองอุทัยสิริ จาสุดาจันโพ จิตราดาวพัคนัน จิตรดาไพศาลพงศ์ จิรวัฒน์บัวแก้ว จิรประภาชูรัตน์ จิรพรอมรวุฒิกร จิรพันธ์ถาสะโก จิรพัฒน์อัฏฐประเสริฐกุล จิรภาเชียงใต้ จิรวรรณเถื่อนมูลแสน จุฑาพรทิพยเทิดธนา จุฑารัตน์สุภรัตนกุล จุจุลีพรแสนใจวุฒิ จุฬาทิพย์มีไกรราช เจนจิลาตาทอง เจนจิลาหลวงมณี เฉลิมศรีนินผาย ชยานิสุสวดโม ชดาทานบัวช่วย ชดาธรบุญสาย ชดารัตน์แก้วชัย ชนกนันซับซ้อน ชนนีเสงสมวงศ์ ชนวีเติมไพบูลย์ ชนิการร่มวาปี ชมพูนุชมักลาภพร ชมัยพรดีเชียง ชยพัฒน์พัฒนธนทรัพย์ ชนดลินบุญนิม ชนรดาสินสอน ชนทิชาวิงชุน ชนทิมาศิลปะศิลานนท์ ชนรดาบาคำ ชลัยรัตน์ ลือชา ชลิดาบุ้งทอง ชลิตจินดาสิริตระกูล ชลิตากองผาพา ชลีกรแพทย์ศรีสกุล ชวลิตประเสริฐสัง ชัชวาลแสงชัยวรคุณ ชัยยะธัญดุล ชัยวัฒน์บรรณบดี ชุติมาทองทวิน ยพวรรณตั้งตระกูล ยาดาศักดิ์กิติมาลัย ถอนนนงอกวง ถาปณีเจริญผล ทิติมาน้อยโพนทอง ทิติรัตน์บำรุงกุล ทิติวุฒิเมืองเหลา ณรงค์มาศผาง นริดาชื่นตา ณัฐอ่อนคำ ณัชญาร่มโพ ณัตตาพรประชา ณัฐยาพลพาชัย ณัฐพรสุภาสภาตระกูล ณัฐการสิริวัฒน์ ณัฐชาธิริพิทยาตระกูล ณัฐินันเจริญผล ณัฐนิชาแดนพิบูล ณัฐนิชาเพ่งเกษร ณัฐธิดาคงเพชรศักดิ์ ณัฐนันเหลืองอุบล ณัฐิชาวังโน ณัฐพลากรทาวงศ์ ณัฐภูมิศรีกิริน ณัฐวุฒิเฉลิมสินสุวรรณ ณัฐวุฒิเติมกลาง ณัฐวุฒิมีโชติ ณัฐวุฒิเลิศกวีวงศ์ นิชการเฉียงสะน้อย นิชนันสุขกะ นิชกรพันธุระ ดวงจิตอินทหอม เดือนใหม่สุโภคำ ตรีปัชญาจันเลิก ตีชดาการแก้วพิลา ทรงเดชอังกูลพัฒนาสุข ทรงสิทธิ์ทรงประโคน ทศพลยืนนาน ทักษพรทัพพมาน ทินวัฒนาพานุกุล ทิพยาพรสุบิน ทิพสุดาแสงห้าว ทิพวรรณทองโคตร ทิพสุวรรณเทียบมาศ ทิวัฒน์อารยภาพ ทิยารวดีภูวดลพรวิวัฒน์ ธนัฐายศตีนเทียน ธนชัยศักดิ์สิริรักษ์ ธนชาติโชธนนันท์ ธนบดีเวียนวัฒนา ธนพลชาญดำรงธรรม ธนพัฒน์มนตรีบุตร ธนัทพรพันเนตร ธนัทพรอุชุปัต ธนัท พงเพชรสุข ธนากรชัยวงศา ธนาชัยสุภเดชชูชัย ธวัชชัยปัญญาวัน ธวัชชัยบุปผา ธัญกรแสนคราม ธัญรัตน์พัฒนเศรษฐานนท์ ธิดารัตน์รัตนสุด ธิดารัตน์สืบมา ทีจุธาสิริศาสกุล ธีรพัฒน์จรดล ธีรภาพอาสม ธีรวัฒน์ขอวรกลาง ธีรัตน์ดวงเทียน นครชัยอาจพงษา นงระวีซอมขุนทศ นพดลไพรัตน์ นพวรรณหลุดกระโทก ณพล พัทรพงศ์ ณภัทรแสงไกร ณภัสวรรณอุ่นคำ ณภัสสรจิตรัตน์ นราพรฝ่ายพงษา นริศราชาติชนะ นริสาพงศ์ปรีดา นรินทร์รัตน์วงศ์วิจิตรสุข นรินทร์รัตน์เสียนนอก ณัฐนันท์รุจิโชติวัฒน์ ณัฐรัตน์โคตนนท์ ณัฐวรรณคำมวัน นานภาเต็มลา นารินแก้วพวง นิดารัตน์ใจโอบอ้อม นิพารัตน์ผ่องศรี นิพาวันพละเอ็น นิมิตาศรีอ่อน นิรชาทองกลม นิรัตยานนท์พันธุกุล นุจจิลาเพิ่มวิไล นุชนกราชคีรี นุชนาถจิริติวานนท์ นุสบาจิระกิติกุล บดินเดชาทองสวาย บุษยสลินเจริญพานุพงศ์ บุษราลติวิริยพงศ์ เบญจวรรณภูลวัน ปฏิพัฒน์พงษ์สมบัติ ปฐมพงศ์พิมหานาม ปฐมฤกษ์ผาพิมพ์ ปฏิตาขันแสง ประภัสสรเรืองอภร ปนัญญาเกิดศรี ปวีณบุญบรรจง ปริชัดกลมน้อย ปริชัดเพิ่มเจริญ ปริตาพลอามาตย์ ปริยาพรพันธนู ปริยาคำงาม ปวิศราพิทักษ์ธานิน ปานดวงใจโคเวียง ปาริตากองศิลป์ ปิยธิดาอุปมะ ปิยพรมูลจันที ปิยวิทย์พลก้า ปิยศิรินเทพหัสดินณอยุธยา ปิยนุชโพฟันเรือ เปรมยุดาพิมพ์สอน ปลายากิตยุทธกร ภกามาศผานิกร พงปิยมิตร พานนท์ พรจรัสด่านเจริญกิจ พรทิพย์บัวละคร พรพนาสีม่วง พรพันธ์ไทยกูล พรพันธ์ผุยทา พรพันธ์วงสุเพ็ง พรพรรษาขาวเผือก พรไพลินขวัญขวา พรรณกรชลศิลป์ พรสวรรค์เพ็ญเสนี พรโสภาทินรส พาวแพรพลานดง พลพัฒน์แจ่มสุวรรณ พลวัฒน์มาช่วง พัชรพรมงคลรักเจริญ พัฒพลจรัสละพีพงศ์ พัฒพิมลนิธิพิริยาถากูล พัชรีฉิมพสุด พัชรีเมืองชา พัฒนพลเจริญผล พาชัยเอโฉม พิชานันท์ศรีน้อยพรหม พิษินีจันทะ รังสิพล พิชยาภาคงอุทิศ พิมมาดาอนุสามิ พิมพกรพานิชยาการ พิมมาดาสิริจำปา พิตวันมาศรีดา พีรสิทธิ์อนันตกิจโสพล
พีรยาสุวรรณเลิศ เพชรดาชินรังสิกุล เพชรดาสมบูรณ์ธนสิน เพชรรัตน์หงทอง เพ็ญพรชำนาญจิต แพรวพันธ์หมื่นวงศ์ แพรไหมธนวชิรา พคมลนิมมารุต พัชิสายศเรือง พฤษฤทธิ์นันทแสง ภัควดีรัตนโภคาสถิต พัฒอุดมวรกุล ภัทรตาภูลเพิ่ม ภัทรธรนามวงศ์ ภัทรพันธ์วงศ์วิวัฒน์ ภัทรวดีโชครัตนตระกูล ภัทรวดีเอกธนานันท์ ภัทรศักดิ์สิริวัฒนพร ภัทราพรผูราศี พัสราหมั่นกิจ พัสราวันชัยบุญทัน พานุชนาถ สนทอง ภาวสุสิริผลหลาย ภาวินีทัศนิยม พิชานันโพสี พิรมยาสุรินทร์ ภูริชยาวิเวก ภูริตาวรทรงสิริ ภูวกิจคมพงประภา มนทการวิไทยสงฆ์ มณีรัตน์เหล่าบ้านค้อ มนทิตานาวินอุดมทรัพย์ มนทรบุญลิน มนัญญาภูลเขตละกรม มนัสวีศรีประมาณ มหิธรประทีปวนิช มัชวินหานเทวี มันธนาวงวัน มาริกาชัยนา มาปิติสกุลครู มาพิกาสิริการ มารุตนรุณ มุจลินบัวหนู เมธินีเก่งเกษม เมธาวีชาลีทอง เมธินีศรีนอเนตร เมธิสาเชิดในเมือง ยลดามโนพัทรวรกุล ยุทธพงศ์อมรเดชสุริยา ยุพินจันพักรพีพรกีรติศิวกุล รวมพรสุภกรกุล ละวีณัฐฐาเบญจพงศ์พร ระชาธรรมทักษิณ รักทองห่อไทยสงฆ์ รังสียานามสม รัตยามีศรี รัตนาพรโสภาลี ราตรีแดงทะเล รุ่งละวินภูชมศรี รุ่งรุจีพหล ลลิตานาครัตน์ ลัคนาสมตา รัตดาวันซื่อสัตย์ ลีนวัฒน์เทิดวัฒนศักดิ์ วชิรวิทย์นาชแลม วชิราพรพรหมศรี วนัชพรศรีชัยปัญหา วนาลีตระกูลอึ้ง วนิดาพลค้อ วรโชติพุทธศรี วรรณการกองเมืองปัก วันวิสาจงใจ วันวิสาเรืองสุวรรณ วรัญยูเรืองสุวรรณ วรัลดาชินบุตร วราคมอาคมปราด วราพรพรหมเหลา วสินชัยสน วัชราพรอุปประ วัชรินนิติโสพลทัศน์ วัฒนาดินนฤนาถ วัสดาอินล่า วาลุกาบัวลอย วารุณีบัวชุม วาสิถีศรีนอเนตร วาสนาทวีมิ่งขวัญ วิชุการสิริเสมาพิทักษ์ วินิตาเทนสิทธิ์ วิภาดาพงประหลัด วิภาวีถามมณีศรี วิมลมณีรัตนเมธาโกศล วิรดาศักดิ์สิริรักษ์ วิรดาหมีคำ วิไลวันมูลละม่อม วิษณีเปียคล้าย วิสรุตธงภักดี วิสรุตแสงจันทร์ วุฒิพัฒน์ประกอบศรี สสิประภาวิภูชัย สสิประภาสิริมีชัย สสิพรอัมพรัตน์ สิริจันทร์นามแสง สิรินทรดีชัยทน สิรินภาพรหมชนะ สิริพรจันอ่อน สิริวิมลสิทธิไกร ศิวนนท์สิริพงษาวลี สุภกิจโลกูลประกิจ สุภการนิติอมร สุภการกิมเสวต สุภกิจทุเรียนทอง สุพนัทเต็มพัทราโชค สุภัทธิดาประเสริฐทรง สุภลักษณ์คำชมพู สอนประพัฒน์เย็นแสงจันทร์ สรวิทย์ชื่นสุขจิต สรศักดิ์ทองปั้น สลันพรบำรุงศิลป์ สแกวันปันแสน สัจธรรมสังขวงศ์ สาวิตรีหนูมั่น สิรินาถสุขวัฒนสมบัติ สิริยากรเกษางาม สุกัญญาโคตบาล สุคนทิพย์ไสยกิจ สุคมสุวรรณกูฏ สุจิตราลิ้มมหาคุณ สุจิตราเลี่ยมวิจิตร สุชยาฉัตรชัยพลรัตน์ สุนิสาวิชัยกิจ สุดารัตน์พรหมเดเวศ สุดารัตน์เสาศรีรัตน์ สุธาธรรมโพสีลอย สุทธิชัยแก้ววรรณา สุทธิชาปโปตินัง สุธิดาพุกสุข สุนิสาดวงจำปา สุปิยาประสงค์ศิลป์ สุปิยาภูมิสวัสดิ์ สุปิยาลดาฤทธิ์ สุพัชญาศรีประจัน สุภัตราชัยวงศ์ สุภัตราเสเตมิ สุพิดานามแถ่ง สุภัสสรทาสีดำ สุภาดาวงวีรกิจ สุภาพรจิติชัยโย สุภาพรบาลี สุภารวีเจริญสุข สุภาวินีศรีนาเพียง สุพิญญาอำนวยสวัสดิ์ชัย สุรเดชสุภวัชราพร สุริยาดอนสุย สุรีวันรู้ทำนอง สุรดาทบวงศรี สุวลีพัฒนาเอกวงศ์ สุวิมลเจริญพรหมพงศ์ สุวิมลอิทธิธนากร เสาวคนคนว่อง เสาวภาพันนา เสาวลักษณ์ศิลาคต หทัยการทองถนอม หนึ่งนุชแวงวัน หนึ่งฤทัยจันขุนทศ เหมือนฝันอนันทวัน อดิรุตกิติรัตการ อดิศรฉีเชียงสา อดิศักดิ์เตียวเจริญโสภา อธิคมสถาพรมงคลเลิศ อธิชากันปนา อธิปไตยจากหามรถ อนงนาถทองจะโปะ อนงวดีวันตัน อนุพัฒน์คงเดชอุดมกุล อนุสราจุลาบุตรดี อนุสราศรีคารม อโนชาคำยา อภัสราคำพันธ์ อภิจยาสุวชาติ อภิญญาปิตาละโพ อภิวันตันตระกูล อภิวัตห่อ อภิสิทธิ์ชาวดอน อมรณัฐชมชื่น อมรรัตน์บัวสิงห์ อมราสารคาม อรนุชริมขามป้อม อรพันธ์อนุกูลประเสริฐ อรพินอ่อนบัวขาว อรพินอุดมแก้ว อรนงสาบุ อรมนบุญเจือ อริศราปทุมวัน อวัสดาบุญเถิง อักษรจันแย้มกระโทก อัชราสกุลสันติรัตน์ อัชราสูงยาง อัญชลียงเจริญ อันเดอโรริก อากฤษสิริพานิช อาจารีหมัดอาหลี อาทิตย์ วิญญกูล อานนท์น้ำทอง อภัสนันแดงภูลผล อาภากรสมลือชาชัย อาภากรแสวงการ อารยาสอนศิลป์ อาริรัตน์เยาวชัย อาริรัตน์ลาดโพ อิสรภาพศรีละคาม อุดมชัยคงเกษม อุรุพงษ์ไพซิ่ว เอกลินขาขันมาลี เอมออนธนทรัพย์อำไพ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วรัญญาเล่งวิริยกุล ปณพรฝางแก้ว สกุลรัตน์กวีวิวัฒน์ สุกัสนีบัวคง จุธามาศบุญแดง ภัทรพรธรรมพันธ์ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง พิมิมลสุวรรณโน ศรีสกุลศรีวรพล วณิษฐาเรืองเศรษฐี กมลเนตรกลึงไกร พรทิพย์คำเมือง กมลลักษณ์เต็มธนานันท์ เปมิกาธัญประภา อรนุชจารุธัญลักษณ์ จิตประนอมแก้วสุ่มทรัพย์ กนกสิริสามเมืองปัก นรินทร์รัตน์อนุตระกูลชัย พรทิพย์ประเสริฐเมธ ชลิดากุลกาญจนาธร นุจรินทร์เวชกามา จุฬาลักษณ์พันธหงษ์ วริศราอนวัชกุล กฤษฐาจบศรี ณัฐวรรณทุมลิน พัฒสอนเข็มหมื่นวัย บัญชีบัณฑิต จิตนำโง่ กรกมลวรรณกิติวัจนสกุล กฤติยาดวงธานิน กฤษสุภเขตกิจ กสมาจันโทมุก คณิษฐาคำไล้ จันทิพาพรมมา จินุธาศรีสมบูรณ์สกุล จุธามาศย้อยดวงชัย จุธามาศรุจิวงศ์เลขกุล ชยานีชัยวรรณคุป ชนสรปรีดี ชโลธรนันทิตการ ทิติมามูลสาร ณัชชาวิริยะทรัพย์สิริ ณัชพลสิริเศรษฐภักดี ณัฐกฤตตาด้วงพึ่ง ณัฐดนัยสัจจาอธิษฐาน นินทิราพรหมมา ดวงฤทัยโง่ ดุษฎีสูตรสุข ธีรเดชตันติทรงพนิษธนัฐถาคันธทาสิริ ทิติวุฒิกระภูชัย นงลักษ์มีเพียร ณภัทธิยารัตโนภากร นิรมนทวีชัย ปราวนิชพงศรียา ปริวัติลิ้มตระกูล พงพันธ์เจริญจารุวงศ์ พัชริยาแก้วชู คณิตาสิริภักดิ์ พิชชาภามงคลรัตน์ พีรดากฤษศิลป์ พุทธิพงษ์จำปาโพ เพ็ญพิชยาวรรณสิริ พระคนันพิรมเลิศ มนัสวีมลิพันธ์ มิรันตรีเสือทอง ระดิษนินเปรม รัตนาแก้วจันเพ็ง ลลิตาผลสว่าง วัสนาสอนมณี วรังคณาสิริพันธ์สวัสดิ์ วรภาภัยสันเทีย วิมิภาจันลา วิลาสินีสามาลา วิสุทธิตาสอนวัย สอนรามสัตราพานิช สอนสวรรค์ลักมณี ศรีลำไพสอรส ศิริรัตน์บุญยพันธ์ สุภจิตราตันติอลงการ สุพนุษสุกรียพงศ์ สกุลรัตน์คำคูบร สวรสกาลปัก สุดาพรประมะคัง สุทธินพพิริยกิจไพบูลย์ สุธิราจำปาโพ สุวดีสัจจวีรกุล หยกพรภูพันธ์พินโย อกนิษฐ์สันทินาค อภิญญาจันดิต อนุมาวีรพล อัญมณีอิงศิโรรัตน์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วิสรุตชีระโรจน์ ปัญญาผู้กิดาการ นฤมลสุนันธรรม ศิลปภาศักดิวงศ์ ภานุพงศ์สุวิมลชัยกุล เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง เกียรติยศเหล่าหวายนอก วิชุนีวงธนาสารสิน เรืองวิภากันแสง กุสุมาชัยนามน ภาวิตาทิมาชัย ดรุณีพุทธิศรีเมธี พิสมรคงสุข ณัฐนนท์แต้ ปิยธิดาวรบุตร ธนารักษ์บานแบ่ง ธนงศักดิ์สาโม พัชราวลี อันทราพี วศิรพลพรหมโคตรวงศ์ กมลทิพย์จิตจักร ณัฐพัฒน์ฤทธิหาร เศรษฐศาสตร์บัณฑิต กชวรรณบริรัตน์ฤทธิ์ กนกนันท์เหมยชม กิติศักดิ์สัตนุชน กวินทราเกศรบัวทอง จักรินวงศ์ประดับแพร จารุรัตน์สิงห์เงิน จารุวรรณสิริเงิน จิดาภาวงศ์ประเสริฐ จิราพรแสนบุตร จุฑามาศรูปคม จุฑารัตน์พรหมโคตร จุลรัตน์สิริอังกูล จุฬาลักษณ์คำสา เจนจิราเจ้งวัฒนพงศ์ เจษดาอารี ชวิรัตน์โพธสวัสดิ์ ฉัตรพรการว่า ฉัตรสุดาชูพรหมวงศ์ เฉลิมชาติชัยวิลา ชยานีชัยมงคล ชลดาเจริญสุข ธิติรัตน์คลังแสง นวพรเดชานนท์ ณัฐิยาภักวรพัฒน์ ต่อพงษ์ตระกูลอึ้ง ทัศไทยผู้ไพบูลย์ ทิพย์ธัญญาจิโนตา ธนกิจลินทรามี ธนวัฒน์ตั้งใจ ธนาพรภักดีบุรุษ ธเนศขจรพิพัฒน์ ธัญลักษณ์ปิ่นเพชร ณภาพรถูไกลวงศ์ นันทพัฒน์คำนำโชค นารีรัตน์ทองเหลือง น้ำฝนคงชูดี น้ำฝนติ่งกุล บุญญานุชหอมไกรลาศ ปฐวีเที่ยงธรรม ปทุมมาพจนสิทธิ์ ประภัสสรพุทธโค ปณธรจำนงนิต ปานหยกวันลี ปิยวันจรันมาศ ปุญญวีศรีภูล พนิพาเพชรสูงเนิน พนิพาหัดชุมพล พรวรันขบวนฉลาด พลอยไพลินชาวพงศ์ พัสธรหมุยเฮบัว พิชยาแก้วสุฟอง พิชยาภาจันศรี พุทธวัฒนศรีวณิชชัย ฟ้าเมธีวังกาวัน ภัทรพรกุลวงศ์ ภัทรวรรณสิริวัฒนาธร พานุพงษ์ชาวงศ์ ภูพยาวรฉัตร มัชชิมาโยธินรัตนกำธร เมวดีดวงศรีดา ยุพรัตน์เหลือคณาสุพร รัตศักดิ์มาอิน รัชนีพรขมวดทรัพย์ วรรณพรท่อนสำโรง วสวัสดิ์คำจันทึก วัชยาพรยศที่สุด วัชราพรชินหาน วรรณวิสาชื่นเมือง วิทูลอาจกมล วิทวัฒน์วรวัฒนธรรม วิภาดาดวงอัน วิลาสินีศรีลาชม วิไลพรประเสริฐสัง สิรินันท์บุตรพรม สิริรัตน์ภูบันสุข สิริรัตน์แสนคนึง สุภมิตราปิยนันท์ สุพิศราใจบรรจง สรัญญานิติพานิชกุล สิตานันท์วริยาสกร ศิราพัฒน์วงมุลาลี สุรัตดาวอแพง อภิญญาสิงห์กัญญา อมรรัตน์พรหมบุตร อนุมาวงลุน อัญชิสามาลาสี อาภัสราเหล่าสุวรรณ อารยาโขงจำปา อภิยุทธตันทศิลป์ อภิวันตันตระกูล อมราสารคาม อรธิดาพันโนนงิ้ว อรนุชริมขามป้อม อารยาโขงจำปา อุสารัตน์แสวงนาม อายราเหล่าภักดี